สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง BigChorn รถบ้านนะครับ วันนี้นะฮะจะมารีวิว Toyota Soluna หยดน้ำให้ดูกันนะครับ ก็ใครที่หารถหลักหมื่นนะครับ เหมือนเดิมครับ คันนี้ราคาเร้าใจแน่นอนนะฮะถ้าเทียบกับสภาพนะครับ ก็คร่าวๆก่อน มีประกันชั้นหนึ่ง แล้วก็รถสีสวยเต็มเลย ช่วงล่างไม่ต้องทำแอร์เย็นเจี๊ยบอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าไปสวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับช่อง BigChorn รถบ้านอีกแล้วนะครับ ครับวันนี้ผมมีรถ Toyota Soluna ปี สองพัน มานำเสนอนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆก่อนนะครับ คันนี้สีสันสวยงามเต็มทั้งคันนะครับ ภายนอกสีทองนะครับทำมาใหม่สวยๆเลย รถไม่มีชนหนักนะครับคันนี้ สีเงาลื่นเลยนะครับ มีประกันชั้นหนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวจะพาดูภายในกันนะครับ ก็คันนี้เปิดราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็พร้อมโอนด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวจะให้ดูภายในนะครับ ด้านหน้านะครับ ตัวนี้นะครับ เลขไมล์สามแสนสี่หมื่นแปดพันนะครับ ตัวนี้เครื่องเนี่ยโอเวอร์ฮอนทำมาใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกก่อนนะฮะ ไม่ต้องสนเลขไมล์นะครับ หรือถ้าจะสนก็ก็แนะนำดูคันอื่นนะครับ ก็คันนี้นะครับช่วงลงช่วงล่างดีหมดนะฮะ ประตูเซ็นทรัลล็อกนะครับ มีกล้องหน้ารถด้วยนะครับ เบาะทุกอย่างภายในเดิมๆหมดนะฮะทำความสะอาด หอมกริบเลยนะฮะ เป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าไล่ฝ้านะครับ โอเคนะฮะใหม่สะอาดสะอาด เกียร์เกิดเข้าได้หมดนะครับ วิทยุ Voltec นะครับ ยู เอส บี โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปลองนั่งด้านหลังกันนะ ไป เปิดประตูออกมาด้านหลังนะครับ ก็หน้าตาแบบนี้ฮะ มีลำโพงสองตัวด้านบนนะครับ คอนโซล เบาะเดิมๆนะครับ ตั้งแต่ออกป้ายแดงนะครับ เจ้าของเก่าแล้ว นี่ ตัวถัง น็อตไม่เคยขยับนะครับ บอกก่อน สติ๊กเกอร์คานหน้าตัวเลขคานหน้าอยู่ครบนะครับเดี๋ยวดูฝากระโปรง นะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวเปิดที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับพร้อมโอนเลยนะฮะ คราวที่แล้วรีวิวไว้ หกหมื่นเก้าพัน นะครับแต่ตอนนี้ขอปรับเป็น เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็พร้อมโอนด้วยนะครับ พร้อมโอนเปลี่ยนชื่อต่อภาษีให้เป็นเสร็จนะครับแล้วก็ยกเลิกแก๊สออกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่เอาจะเอาแก๊สไว้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับก็แถมไปนะฮะช่วงนี้ถอดขายยังได้ สองพันห้าร้อย สามพัน นะครับพร้อมถังนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันต่อ ด้านท้ายนะครับ ข้างท้ายก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า จี แอล ไอ Auto นะครับ ตัวนี้เป็น Airbag คู่ โซลูน่านะครับด้านท้ายมีคำว่า แอล พี จี นะครับ ห้องโดยสารกว้างขวางนะครับ ฝนลงเม็ดเฉยเลยฮะ <laughs> โอ้ยว่าจะรีวิวชิวๆสักหน่อย นะครับ อ่าตรงนี้เป็นถังโดนัทนะครับ นี่ ท้ายเดิมๆ ไปต่อ ครับสำหรับคนที่กำลังมองหารถหลักหมื่นนะครับแล้วก็พร้อมโอนเปลี่ยนชื่อนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องการซื้อไปแล้วโอนไม่ได้นะครับผมพร้อมโอนเปลี่ยนชื่อให้นะครับก็ขอแนะนำนะครับ โซลูน่าคันนี้นะครับหยดน้ำนะครับปีสองพันนะครับซื้อไปใช้งานนะครับเดินทางไกลได้ดีมากนะครับแล้วก็แอร์เย็นเจี๊ยบเลย นะครับพร้อมใช้ที่สุดนะฮะแล้วก็แถมมีประกันชั้นหนึ่งด้วยนะครับถ้าอยากจะต่อประกันชั้นหนึ่งก็ไม่มีปัญหา แถมสิ้นปีมีเคลมอยากจะเคลมชั้นหนึ่งเนี่ยเคลมรอบคันได้เลยครับเสียค่า เอ็กเซฟเอาสองสามพันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าเกิดมีรถสวยๆถูกๆมารีวิวอีกนะครับ ก็ เจอกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับครับลาไปก่อนสวัสดีครับ